ต่อให้คุณเก่งงานแค่ไหน ถ้าขาดสติทุกอย่างก็เป็นศูนย์ มาดู Do and Don't กันครับ คุณเชื่อไหมครับขุนพลที่ตะโกนทีเดียวทหารข้าศึกตายคาที่ กลับต้องมาตายอนาถไม่ใช่เพราะดาบศัตรู แต่เพราะศัตรูตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าเหล้าครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงของเตียวหุย น้องเล็กแห่งสวนท้อ ชายผู้มีพละกำลังดั่งเทพเจ้า แต่ อี คิว ต่ำเตี้ยเรียดินครับ จำตอนที่เล่าปี่ฝากให้เฝ้าเมืองซีจิ๋วได้ไหมครับ งานใหญ่ระดับ ซี อี โอ ฝากบริษัทไว้ให้ดูแล สั่งคำเดียวว่าอย่าดื่ม แต่เตียวหุยทำยังไงครับ จัดปาร์ตี้ เมาเละเทะ แถมไปเฆี่ยนตีพ่อตาของลิโป้เพราะเมาแล้วกร่าง ผลลัพธ์คือหายนะยังไงล่ะครับ ลิโป้บุกยึดเมืองในคืนเดียว เล่าปี่เสียเมือง เสียลูกเมีย ต้องละเหเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่ เตียวหุยเกือบจะเชือดคอตัวเองตายด้วยความละอายใจครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น จุดจบของเตียวหุยไม่ได้ตายในสนามรบอย่างสมเกียรตินะครับ แต่ตายเพราะเมาแล้วพาลอีกครั้ง ตอนเสียกวนอูไป เขาเมาหัวราน้ำ สั่งโบยทหารตัวเองอย่างโหดเหี้ยม ระบายอารมณ์ใส่ลูกน้อง จนสุดท้ายทหารทนไม่ไหว ลอบเข้ามาเชือดคอเขาตอนหลับ จบตำนานขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ ตายเหมือนหมาข้างถนน เพราะคุมสติไม่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้คุณเก่งงานแค่ไหน ถ้าขาดสติทุกอย่างก็เป็นศูนย์ มาดู Do and Don't กันครับ ฉบับคนทำงาน ข้อแรก อย่าเป็นหัวหน้าที่ใช้อารมณ์ทำงาน การวีนแตก เหวี่ยง หรือเมาแล้วรั่วใส่ลูกน้อง คือทางด่วนสู่ความพินาศ ลูกน้องไม่ได้กลัวคุณครับ เขาแค่รอจังหวะเอาคืน ข้อสอง เก่งแค่ไหนก็ต้องคุมตัวเองให้ได้ครับ วินัยคือสิ่งที่แยกมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่น ถ้าเมาแล้วคุมสติไม่อยู่ ก็อย่าดื่มตอนมีหน้าที่ครับ เตียวหุยรบชนะคนนับหมื่น แต่แพ้ใจตัวเองเพียงคนเดียว คุณล่ะครับ วันนี้คุมปีศาจในใจตัวเองได้แล้วหรือยังครับ ฝากแชร์บอกเพื่อนด้วยนะ เผื่อเพื่อนตอนนี้กำลังเป็นปีศาจอยู่